ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ไปลงลง นอนนอนครับอย่าลุกครับอย่าลุกครับนอนนอนนอนอย่าลุกอย่าลุกปิดประตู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  นอนนอนครับอย่าลุกครับอย่าลุกครับนอนนอนนอนอย่าลุกอย่าลุกปิดประตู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 
ลุงเขาเจ็บ โอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้
นอนนอนกันนะนอนกันนะเอาพรวนมาพรวนมา พี่เอาคนออกก่อนคนออกก่อนคนออกก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจเย็นครับใจเย็นครับ
เขาเอาไม่อยู่เลยอ่ะ
พยาบาลครับไปตรงที่พยาบาลเลยนะครับ ตรงหน่วยพยาบาลเลยนะครับ อยู่ทางด้านหน้านะครับประตูทางเข้านะครับหน่วยพยาบาลนะครับ อาจจะมีเทศบาลตำบลทับทันนะครับ ที่ให้เกียรติมอบรางวัลในชุด ที่แล้วนะครับ
ที่ได้หมายเลข274ได้ลำดับที่ 5 นะครับ แล้วก็ 053 ได้ลำดับที่ 4 นะครับ เป็นรางวัลชมเชยไปนะครับ
เราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
ส่วนควาย3ตัวนี้นะครับ
พี่เป็นคนเจ็บที่จูงควายเมื่อวานเนาะ
ขาก็ยันไม่ถนัดนะ
ตกใจไหมเมื่อวาน
ไม่ฮะ
ได้ที่สี่เลยบัวขาว
ตัวนี้เนี่ยที่เมื่อวานเนี่ยที่ผิดคนเลี้ยงอ่ะ แตกตื่นกันนั่นน่ะแต่คน
เมื่อวานได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะพี่ ช่วงท้องใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงขาบวมๆนี่เนาะ
ครับ
ค่ะพี่ปุ้ยคะเมื่อวานนี้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นคะที่ว่าควายขวิดพี่อะค่ะ
ผมจูงควายไปประกวดแล้วก็ มันคงตื่นเสียงคนเสียงปรบมือครับ
อืม ค่ะพี่คะวินาทีนั้นพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ผมไม่รู้ตัวแล้วครับ ผมกำลังรับรางวัลมันวิ่งมาควิดไม่รู้ตัวเลยครับ
อืมแล้วเขาได้รางวัลที่เท่าไหร่คะพี่
ที่ 4ครับ
ที่สี่
ครับ
จังหวะนั้นพี่เป็นคนที่จูงควายเขาไปเข้าประกวดใช่ไหมคะอืม
ครับ ครับ
ค่ะคุณป้าคะบัวขาวเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะคุณป้า
3 ขวบก็ 5 วัน
อืมแล้วเห็น
เขาเกิด 28 กุมภา
อืมก็คือได้รับรางวัล
จ้ะ
ได้รับรางวัล
ลูกของแก้วฟ้า
อ๋อตัวนี้เหรอคะ
จ้ะ
ได้รับรางวัลที่เท่าไหร่คุณป้า
ที่ 4จ้ะ
อืมก็คาดว่าจะตื่นคนใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ตอนแรกอะควายบัวขาวเนี่ย ที่อยู่ในชุดที่เดินประกวดน่ะมันสวยกับเขาเลยนะแต่ตอนนี้เพราะว่าได้ที่
อืม
4คนก็ตบมือกันใหญ่คนเป็นพันน่ะ
อ๋อ
มันตกใจ
ค่ะ
คือมันตัวเล็กกับเขาแต่มันสวยกับเขาทั้งหมดเนี่ยอัตลักษณ์เขาครบหมดเลย
อืม
แต่นี่พอตกใจพอนี้พอป้ายรางวัลมาให้อ่ะมันใหญ่แล้วก็กล้องมาถ่ายตรงมันด้วยคนก็ตบมือกันใหญ่เลยไงมันตกใจ
อืม อืม
มันไม่ใช่ควายขวิดคน
อืม
มันควายเชื่องเนี่ย
แล้วขนาดนั้นน่ะเขาขวิดใครอะคะคุณป้า
คนเลี้ยงที่กำลังจะรับไอ้ รางวัลน่ะ กำลังรับป้ายน่ะมันตกใจ
อืม อืม
กล้องก็คือกล้องก็มาถ่ายกันใหญ่แล้วมันตกใจ
อืมแล้วขวิดโดนช่วงไหนบ้างคะคุณป้าได้รับบาดเจ็บยังไงบ้าง
อ๋อ มันขวิดเนี่ยขวิดเสื้อ
ค่ะ
เหมือนว่าจะขวิดถูกตัวไม่ถูกเมื่อวานนี้
อืม
หมอเอ็กซเรย์แล้วไม่เป็นไร เป็นที่
อืม
มันเจ็บขาตอนมันล้มอ่ะ
อืมก็
เนื้อตัวไม่เป็นไร
อืม